นะครับนารั่วบอกว่าสู้มือนิดๆนะครับคิดว่าน่าจะมีแต้มแน่ๆเลยนะครับ สำหรับหมายนี้นะครับ ตัวนี้เกี่ยวอะไรครับนะเออเฮ้ยจะตกจะตกโอ้โหโอ้โหโอ้โห action เยอะนะครับ สวัสดีครับวัยรุ่นครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหพบกันอีกแล้วนะครับสองน้านะครับน้าหนวดกับน้ารั่วนะครับ วันนี้นะครับเริ่มงามยามดีนะครับขึ้นสี่ค่ำเดือนแปดนะครับ ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้วันนี้ออกหมายแล้วครับหมายหมายธรรมชาติที่จังหวัดอยุธยานะครับวันนี้เราอยู่กันที่หมาย
หลังนาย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 
เอ้ยเยี่ยมมีแอคโคเลยเออนะ
<laughs>
ก็คิดว่านะๆหลายๆคนคงอ่าคงเคยมากันบ้างนะครับหลังนายายก็อยู่ในตรงอ่าอะไรล่ะแถวแถวบางไทรป่ะแถวนี้นะบางไทร
บางไทรบางไทรเป็นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
แม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวหัวคลิปเสร็จเดี๋ยวน้าพาไปสำรวจหมายกันนะครับก็บรรยากาศดีมากเลยนะจะบอกว่าแล้วก็ อ่ามันมีร่มไม้ใหญ่อ่ะสบายดีนะ
อ่า เออใช้ได้เลย
เออ วันนี้หวังผลยังไงบ้างครับนะ
โหวันเนี้ย น้ำนะถือน้ำลงช่วงนี้น้ำลงเลย
น้ำลงเออผักตบชวาไม่มีเลยอ่ะเออ
น้ำลงนี่ต้องรีบตักนะ
ใช่ใช่น้ำขึ้นดิ
เออแต่เช้าเนี้ยไม่มีผักตบ
เออ ใช่
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ
แม่นแล้วโอ้สวยมาก
อ่า การหวังผลได้ยินนะอะไรนะเอาเหยื่ออะไรมานะ
วันนี้เหยื่อปลาหนัง
ปลาหนัง
นะ ปลาหนังวันนี้เราไม่เล่นปลาเก็ตเลยเฮ้ยเชี่ยมีปลาด้วย
เออ เฮ้ยโอ้โห มีฝักขึ้นด้วย
อ่ะนะวันนี้ยังไงติดตามชมกันนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับวันนี้พามาหมายธรรมชาติอีกหนึ่งหมายของอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยานะครับหมายหลังนายายนะไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างวันนี้ไปเลยครับ
ไปกัน
โอเคครับวัยรุ่นเดี๋ยวนหนวดพาชมบรรยากาศอ่าของหมายก่อนนะหมายหลังนายายนี่เองนะครับนี่โอ้โหเป็นไงล่ะ ยายเขาทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่ตั้งคันเบ็ดอย่างดีเลยนะครับแล้วก็เห็นไหมซุ้มเพียบเลยอ่ะมี ต้นไม้เยอะมากนะครับต้นไม้ที่เราจะไปนั่งตามซุ้มต่างๆเนี่ยนะครับ หลังนายายแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยรอบๆนี่เป็นนายายทั้งหมดเลยนาของยายเขาอ่ะเออนะเป็นนาของยายเขาทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ยยายกำลังมาเก็บเงินแล้วนะครับ ก็ที่น้าออกมาถ่ายวิดีโอก็คือว่าเดี๋ยวให้น้ารั่วเป็นคนจ่ายตังค์นะรู้หลักไง <laughs> ก็วันนี้มีมีน้าอีกท่านหนึ่งนะมาด้วยนะครับมาจากนวนครนะครับโน่นเออเขาเตรียมมามาก่อนเราอีกนะ ก็เนี่ยเป็นบรรยากาศโดยรอบอันนี้เราดูตรงตรงหมายกันเลยนะเนี่ยตั้งแต่ทางฝั่งขวามาเลยเนี่ยจนมาถึงเนี่ยฝั่งซ้ายนี่ไล่ไปเลยไล่ไปเลยยาวๆยาวๆโน่น โอ้โห แล้วร่มรื่นมากเลยตรงนี้ต้องบอกว่าหมายหลังนายายนี่จะติดกับ ใกล้ๆกับแพข้าวหอมนะแพข้าวหอมแพ ลานเทลามูลอะไรประมาณนั้นนะครับก็แพพวกนี้ก็พวกน้าก็เคยมากันแล้วนะครับเออนะวันนี้ลองมาหมายหลังนายายนะครับโอ้โหแต่ต้นไม้ของของของยายนี่สวยมากเลยนู่นครับ น้ารั่วจ่ายตังค์กับยายไปเรียบร้อยแล้ว อ่าเรียบร้อยนะถ้าเรื่องเสียเงินนี่นะต้อง นะต้องออกมาก่อนนะเออ อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะของของพื้นที่ที่เรามาตกปลากันนะครับ ก็บรรยากาศถือว่าดีมากเลยนะครับ น้ำมากันนี่เป็นวันธรรมดานะ แต่คิดว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคนน่าจะเยอะแน่ๆเลยอะนะเออดูแล้วเนี่ยนะครับ คุณยายก็กำลังสนทนากับนารั่วอยู่นะ ไม่รู้นารั่วแอบถามอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเคล็ดลับพิเศษอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าผลงานของ การตกปลาที่หมายหลังนายายนี้จะเป็นไงบ้าง โอเค ไปชมผลงานกันเลยครับ นี่ครับนี่คุณยายนะ
เจอคุณยาย
เจอคุณยาย คุณยายชื่ออะไรนะครับ
ยายแช่มไง
คุณยายแช่มนี่คุณยายแช่มเจ้าของหมายเลย
ยายแช่ม นายยายแช่ม
หมายยายแช่ม
ใช่แล้ว
หมายป้าแช่มดีกว่า
ครับ
นะหลังนาป้าแช่มนี่เองนะครับ
นี่นี่ว่าคุณคุณยายเขาบอกว่าจะ
เออ
นามีเยอะ
อ่า
ไม่รู้จะให้ใครทำก็จะจีบคุณยายอยู่
เอา โอ้ย
เอ
<laughs> เผื่อได้นาสักสองสามที่นะ
อ
ค่าใช้จ่ายเป็นไงครับนรุอธิบายหน่อย
อ่าก็ ยายเขาคิด หัวหัวนะหัวละอ่าต่อคนเนี่ยหกสิบบาท
ต่อคนต่อคน อ่า อ่า
เบ็ดเอามาเท่าไหร่ก็ได้
โอ้ย
ก็นาว่าจะเอามาสัก สามเล่มเกวียนน่ะ
ก็ต้องไปซื้อเพิ่มดิ
เออ
<laughs>
<laughs> เออ
อ่านะคุณยายใจดีนะครับคุณยายแช่มนะ
ครับผม
โอ
ครับยังไงก็
อ่า
้
ก็เวลามาถึงเนี่ยก็หมายตรงนี้ก็เป็นเส้นทางก็อย่างที่น้าบอกก็ติดกับแพคล้ายๆใกล้ๆแพข้าวหอมเนาะ
อ่า อ่าฮะ ใช่แล้วใช่แล้วติดกัน
วิ่งมานิดนึงแล้วก็เนี่ยเราจะเห็นนาใหญ่ๆแล้วก็มีหมายนะครับหมายตรงนี้แหละก็ขับรถลงมาได้เลยแต่ว่าหน้าฝนนี่แย่หน่อยเนาะ
อ่า อ่ะใช่ใช่ใช่ ก็
รถจะลงมาลำบากหน่อย
ก็น่าจะออกยากใช่ไหมครับยาย
ใช่
หน้าฝนน่าออกยากอืม
อืมเนาะ เออครับอ่ะ
ดีนะช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝน
อ่ะเหรอ
เออ
อันนี้นะหน้าฝนเนี่ยแหละ
เอาเลย <laughs> เออจังหวะดีแล้วกัน
วันนี้จังหวะดีที่ฝนไม่ตกนี่แหละเออนะ
ไม่ตกแล้วไม่ตกแล้ว
ฝนไม่ตก
ไม่ตกแล้วนี่นะ
อ่า
ยายบอกว่าไม่ตกแล้วนะครับ
ยายแก้บนแล้วบอกว่าไม่ให้ตก
นี่
นี
โอ้ยเป็นไง่ล่ะเล่นของด้วยวันนี้
แน่นอนจริงๆนะ
เออยายบนไอ้กล้วยหอมก็ข้าวเหนียวไว้
เออ
เอา
แก้ไปแล้ว
นั่นไง
ไม่ไงฝนตกด้วย
เจ๋
บอก
เออ
วเจ๋วเลยเจ๋วเลย
อย่าตกเลยยายจะอาศัยเก็บเงินตกปลาเขา
นะ
นี่ไงนี่ไงเห็นนะเออ
กิน
เออ
ยายอันนี้ยายปลูกไว้หรืออะไรครับต้นไม้เนี่ย
ยายก็แก่แล้ว ยายปลูกเอง
นี่
โอ้โห
นานแล้วเนาะหลายปีแล้วเนาะ
เนี่ยต้องเอาต้องอายุสามสิบกว่าๆยายปลูก
โอ
นี่แปดสิบเอ็ด้
เออ ตอนนี้แปดสิบเอ็ด
สามสิบบวกแปดสิบเอ็ดยี่สิบแปด
อ๋อ
ไม่ใช่ <laughs> ยายอายุแปดสิบเอ็ดแข็งแรงมากเลยนะ
โหยังเดินเหินสะดวกเลยอ่ะ
เออ เนี่ยแปดสิบเอ็ด
นี่ถ้าเพื่อนผมนี่มานี่เดินมาจากตรงนู้นนี่หอบแดกนะเนี่ย
ไม่ถึงครึ่งทางอ่ะ <laughs> โอ้ย
เนี่ยยายทำคนเดียวนะไอ้ลูกชายคนเมื่อกี้เขาตั้ง
อ่า
อ๋อเมื่อกี้เดินไปทางนู้นเห็นลูก
เครื่องวิทย์น้ำให้
อ่า
เห็นเห็นคนตกอยู่บอกว่าลูกชาย
ชาย
อ๋อ
ของยาย
ชอบตกมาม้า
ตกปลาไม้ใช่ไหมเอาแล้วเราวันนี้เราไม่ได้เอา <laughs> เราเอาเหยื่อปลาสวายมา
เสร็จเลย
แต่ก็มีใช่ไหม
มาม้าลูกกุ้งตัวห้าบาท
อ๋อยายมีขายด้วย
นั่นไงตรงที่โถมน่ะไปซื้อ
อ๋
อ๋อตรงตรงนู้นก็ไปซื้อตรงนู้นนะ
ที่โถมที่ฝาบ้านฝาเขาเขียวอ่ะ
อ
อ่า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 
ตัวห้าบาท
อ๋อ
ตัวห้าบาท
โอเคน่าสนใจ
บอกก็ยายแช่มบอกให้มาซื้อจะได้แถมให้มั่ง
คือ
น่าสนใจน่าสน
ตัวห้าบาทถ้ายายแช่นบอกมาซื้อน่ะ
เป็น
ตัวยี่สิบ
ตัวละเออ
เออเออจะได้แถมให้มั่งไง
แพงกว่าเดิมอีกเหรอ อ่ะขอบคุณคุณยายแช่มมากนะครับ
ขอบคุณครับคุณยายครับ
ยังไงถ้ามาก็จะมาเจอนะยายแช่มหรือป้าแช่มนี่แหละนะครับที่จะมาคอยให้บริการนะ
อ่า ป้าแช่มอ่า อ่าฮะ
ป้ามีอาหารขายไหม
อาหารอะไรอ่ะ
อาหารกินเนี่ย
ต้องไปร้านนู้น
อ๋อไม่มีนะต้องบอกเลยนะถ้าใครอยากกินอะไร
อ๋อร้านร้านอ่ามีร้านนู้นใช่
เออร้าน
ก็ต้อง
ใช่
ตรงนู้น
จัดการเองเนาะ
อ่าครับ
อ่าโอเคขอบคุณป้ามากเลยครับแล้วเดี๋ยวเรา
ครับ
เออจ้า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 
ไปดูผลงานกันนะวันนี้
โอ้
โอเค
สถานที่ชอบมากเลยร่มรื่นมาก
พวก เนี่ยพวกฝรั่งฝรั่งก็ชอบลงมาถ่ายรูป
อ๋
อ๋
อะไรกัน
อมีทัวร์
เนี่ยโรงงาน
อนี่ฝรั่ง
ลงมา
แป้งนั่นน่ะแป้งมัน
น่ะ
นี่ไง
โรงงานแป้งนี่โรงงานแป้งมา
อ่าจอห์นสันเปล่า
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> แป้งอะไรไม่รู้เราอยู่ตรง
เออ
แป้งมันน่ะแป้งมันแต่มะหลังอ่ะ
ข้ามโรงงานแป้งเนี่ยแหละ
นี่แหละแป้งมันสำปะหลัง
อ๋อแป้งมันสำปะหลังยายบอกว่า
ปลามันชอบกิน
อ้าวสวยเลย
ปลาขึ้นไปกินแป้งข้างบนอ่ะ
หมอแบงไอ้บอแมนบอแมน
<laughs>
แป้งแล้วก็ไปปุ๋ยโน่น
เออ
อ๋อนั่นปุ๋ย
เออนี่ชัยยงแป้งอีอีทนะ
นี่ชยงแป้ง
อ๋อมี
ปุ๋ย
นั่นปุ๋ย
ปุ๋ย
ไปโน่นคาปิตันข้าวสาร
โอ้โห
อ๋อ
โน่นเฟอร์นิเจอร์
อ๋อเราก็ไปตีความเป็นแป้งหมดเลย
โน่นเทพเกม
อ๋อ
เออ
เออ
อ๋อมีแป้งมีปุ๋ยมี
โอเคโอเค
แต่ของในน้ำเนี่ยนะ
เฟอร์นิเจอร์
ครับ
ป้าก็ไม่รู้มันจะกินยังไงนะอย่าว่ากันนะ
<laughs> ก็ไม่มีปัญหาครับป้า
ไม่ใช่ครับ
เพราะแม่น้ำมันใหญ่
อ่า
บรรยากาศคำว่าธรรมชาติก็คือธรรมชาติ
เออ
ใช่แล้ว
เนาะอย่างที่เราเข้าใจกัน
โอ้ยฉันโดนด่าแล้วยายโดนด่า
ใช่ อย่าอย่าไปซีเรียส
อ่า
คือจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าคำว่าหมายธรรมชาตินะมันก็คือธรรมชาติเราจะไปกะเกณฑ์อะไรไม่ได้นะครับแต่ว่า
ใช่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวก่อนถามก่อนคนนั้นก็ตกกระเป๋าอ่ะ
บรรยากาศที่เนี่ยดี ไม่ครับ
ไม่ได้ตกครับ
เอ้ยไม่ตกเอาตังค์คืนไป
เอ้า
คอนวอยไม่เป็นไรยายไม่เป็นไร
ไม่ใช่คนไม่คนไม่ตกไม่เก็บ
เดี๋ยวผมให้เขาเหวี่ยงไม่เป็นไรครับ
เออเออเออ
เก็บยายเก็บ
อ่า
เออคืนไปเถอะเอาคืนไป
ไม่เป็นไร ไม่เอาไม่เอายายไม่เอาครับเดี๋ยวยังไงก็น้องมาเดี๋ยวเพราะว่ามาช่วยกันเก็บเบ็ดเก็บอะไรครับก็ถือว่าอยู่ใน
อ่า
โอ้เดี๋ยวจะว่าเก็บซีซัว
อยู่ ไม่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 อยู่อยู่ในกระบวนการอยู่ในกระบวนการที่มาสาวเบ็ดสาวอะไรด้วยครับยาย
ไม่ครับไม่เป็นไรครับ อ่า
เออขอบใจ
ไม่เป็นไรครับ
อืม
ขอบใจ
อ่า นะยังไงก็ขอบคุณยายแช่มมากนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ติดตามผลงานกัน
ยายไม่เอา เนี่ย
อ่ะ
เอาลูกเอาเมียอะไรมามานั่งกินเหล้ากินเบียร์กันเนี่ยนะไม่เก็บ
<laughs> ครับครับครับเอือ
อ มดีแล้วครับ
นี่ยายใจดีมากนะต้องบอกก่อนนะว่าไม่เก็บนะถ้าคนไหนไม่ตกเบ็ดนะอืม
ใช่ และ นี่นะ นารั่วสังเกตพื้นที่สะอาดนะ
เก็บแต่คนตก
ครับครับ
พื้นที่สะอาดมากเลยแล้วก็ ก็นักตกปลาที่มานะแล้วก็ เก็บทำความสะอาดให้ยายด้วยนะเพื่อไม่ให้ยายเหนื่อย
ใช่ถูกต้อง อันนี้เป็นส่วนของความรับผิดชอบนะอ่าที่เรามากันก็ต้องช่วยกันรับผิดชอบด้วย
อ่านะนะแต่พื้นที่ดีมากเลยร่มรื่นแล้วก็ สะอาดดีนะ
ครับอืม
โอเค
อ่ะโอเค
เนี่ยเขาได้ประมาณกันนังนะ
เหรอโอ้โห
เจ๋วเลยนะ
ผู้ชายเนี่ยนะตวงห้าโลเจ็ดโล
เหรอ
อ่
น่านอ่ะยายบอ
ไอ้นั่น
า
ก
ตะคมได้ไม้นี้เจ็ดโล
อ่าฮะ
อื
ประมาณโลสองร้อยห้าสิบ
ม
เอ้าขายได้เลยสิเนี่ย
โอ้โหขายได้เลย
เออ
โอ้ แจ๋วเลยสิแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เตรียมมาสิ
เจ็ด อ่า
เออ
นั่นน่ะเด
ไม่ไม่แน่ครับวันนี้ไม่แน่นะ
แต่ยายก็ไม่รู้นะในน้ำนะ
เออ
มันอาจจะเจอแจ็คพอตนะอ้า
ใช่ ใช่ใช่
อะไรมาก็ได้ไม่แน่ไม่แน่แน่นอนอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
โอเคเดี๋ยวติดตามผลงานกัน
ในน้ำมันจะกินยังไง
โอเค
ครับผม
เจอกัน
ครับ
แต่
น้าจัดสูตรอะไรพิเศษครับวันนี้
วันนี้ขนมปัง
อ่า
กินรองท้องก่อน
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
ไอ้ขนมปังพันที่แผ่นอย่างเงี้ยดีกันนะ
แผ่นอ๋อขนมปังพิซซ่า
เออ
อะไรอ่ะ
ขนมปังพิซซ่า
พิซพิซซ่า
อ่า
เออนั่นน่ะ
ครับพิซซ่า
แล้วมีคนเอามาตก
ใช่ใช่
อ่า
ก็
แล้วก็มาตกไอ้คันนี้เขามีไอ้เนี่ย
วันนี้
นมกล่องมาผสม
เอา
ทาแล้วก็
กิน
กิน
นี่ผสมเหยื่อ
อ๋อ
อ่า
นี่ยายเขาบอกว่า
ครับ
แถวเนี้ยเขาใช้แป้งพิซซ่าด้วย
อืม
พอดีเราก็ไม่ไม่ได้เตรียมมานะ
ผสมเหยื่อนะแล้ว
อืม
เนี่ย
บางทีก็ไข่
อ่ามีไข่ใช่ต้องมีไข่ด้วย
ไข่ด้วย อันนี้คือเดี๋ยวจะร้อยมาลัย
นี่เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวน้าจะ ร้อยมาลัย
อ่า
แล้วก็ เอาเอาหุ้มไอ้ตะขอด้วย
อ่า
นะแทนเม็ดโฟม
อ๋อ
อ่าเป็นเป็นช้อยเลือก
อืม
อ่า ส่วนแล้วก็ตะกร้อเนี่ยก็ เอาหุ้ม หุ้มอะไรอ่ะ
เหยื่ออีกทีนึง
อ่าเออนั่นแหละ
โอ้โห
หุ้มเหยื่ออีกทีหนึ่ง
หลากหลายเลยนะ
ให้มันเลือกกินเอาไง
เอออ่ะลองดูนะจะกินแบบไหนนะ
นะ นี่แหละนี่แหละ
แต่มีขาประจำเข้ามาเยอะนะเดี๋ยวแอบไปดอดถามดูอะไรตกกัน
อ่าใช่ใช่ ถามเขาด้วยนะขาดขาหรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
มีตัวไหมมีตัวไหม น่าจะมีนะเนี่ยลองดูซิลองดูซิโอ้โหโอโมโต้ด้วยนะเนี่ย ตัวทีเด็ดเขาด้วย เอาไหมครับเอาไหมครับ สองจิตสองใจครับตอนนี้ ขี้เกียจปั้นเหยื่อก็ขี้เกียจนะครับ <laughs> นี่ผลงานของนาลั่วนะครับนะครับวันนี้สูตรเหยื่อเราเตรียมมาถือว่าออกฤทธิ์แล้วนะครับกับ ชุดโอโมโต้นะครับชุดชุดชุดดอกตัวใหม่ของนารั่วเขานะครับโอ้ประมาณกี่กิโลครับนะตอนนี้
นะว่าน่าจะครึ่งโลได้ตัวนี้
ครึ่งกิโลนะครับนี่เลยครับโอ้โหเดี๋ยวเก็บภาพความประทับใจไว้สักหน่อยนะครับ แชร์อีกมุมนึงครับ แชร์ขออีกมุมนึงนะครับโอ้ยโทษโทษครับโทษครับ แชร์โอเค สวยงามครับตัวนี้ไปเดี๋ยวลงกระชัง วัยรุ่นครับตอนนี้ก็เวลา บ่ายสองนะประมาณนั้น เงียบ <laughs> หลังจากที่นารั่วได้ไปหนึ่งตัวนะครับตะโกกประมาณครึ่งกิโลนะครับก็หลังจากนั้นมาก็เงียบหมดเลยนะครับ ก็มีน้าที่เข้ามาตั้งแต่เช้าเนี่ย เก็บเบ็ดกลับไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอิทธิพลของน้ากับน้ารั่วหรือเปล่านะเออแต่วันนี้เราได้นะเออแล้วมีซุ้มเราได้อยู่ซุ้มเดียวด้วยเออไม่ใช่ธรรมดา วันนี้เหยื่ออาจจะทำงานน้อยหน่อยนะครับแต่ว่า ก็ด้วยสภาพน้ำหรือเปล่าไม่รู้คำว่าธรรมชาติก็คือธรรมชาตินะครับ ก็ พยายามดูสถานการณ์กันต่อไปแต่ที่นี่ร่มรื่นนะ นั่งสบายๆนะครับก็นี่บ่ายสองแล้วเนี่ยเราได้ต้นไม้ใหญ่เอา <laughs> เราได้ต้นไม้ใหญ่ช่วยไว้นะครับก็ ร่มอยู่ได้นานเลยแหละนะครับ ก็วันนี้อยู่กันยาวๆกะว่าสัก บ่ายสามโมงสี่โมงอ่ะเออนะดูกันอีกสักนิดนึงนะครับมาไกลก็ กลัวเดี๋ยวจะเสียเวลานะ นั่งยาวๆกันหน่อยแล้วกันนะครับรอลุ้นกันต่อไปก็ได้อีกสัก สามไม้นะประมาณนั้น อ่ะรอดูครับ เหมือนเดิมครับวัยรุ่นช่วงจังหวะที่นารั่วนะครับเขาว่างนะครับ กับทีมงานเขาก็ สอย อาร์ โอ วี กันสักเกมสองเกมนะ แต่ที่นี่บรรยากาศดีเห็นไหมครับร่มรื่นเลยเนี่ยโอ้โห นาๆหลายๆท่านก็ยังอยู่นะนู่นจอดรถอยู่ข้างในนู่นนะ เออนะครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับ หมาย ยายแช่มมันนะป้าแช่มก็แล้วแต่แต่ว่าน่าจะเรียกคุณยายได้แล้วแหละเพราะว่าโอ้โหโหไถอะไรวะนั่น <laughs> ลื่นจัด ก็หมายของยายแช่มดีกว่านะคุณยายแช่มนะครับคุณยายก็อายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ ปีนี้ที่ได้คุยกับคุณยาย ก็มากันได้นะครับก็คุณยายใจดี อ่าหกสิบบาทต่อคนนะลงเบ็ดกี่คันก็ได้นะครับเห็นนานาเขาบอกว่าสมัยก่อนเก็บยี่สิบ แต่ตอนนี้เก็บหกสิบบาทก็ตามยุคตามสมัยนะครับแต่คุณยายก็มาพยายามเก็บกวาดพื้นที่ของเขาอะนะเวลานักท่องเที่ยวมานะครับก็ อาจจะทิ้งร่องรอยอารยธรรมบางสิ่งบางอย่างไว้ที่ไม่เหมาะสมเนาะคุณยายก็มาตามเก็บเพื่อให้พื้นที่สมบูรณ์ทุกครั้งที่นักท่องเที่ยวหรือนานานักตกปลา มาตกปลากันนะครับยังไงใครๆที่ได้มาหมายยายแช่มนะก็รักษาความสะอาดกันนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้น้าหนวดน้ารั่วแล้วก็ทีมงานเองก็มีถุงขยะมาเก็บขยะกลับบ้านด้วยนะโอเค บรรยากาศตอนนี้นะก็บ่ายสองเนี่ยน้ำก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับจากเมื่อเช้าเรามาเนี่ยน้ำน้ำลงอยู่นะครับตอนนี้น้ำเริ่มเปลี่ยนทิศทาง น้ำขึ้นแล้วนะครับก็ เดี๋ยวลองดูนะครับช่วงน้ำขึ้นว่าจะเป็นยังไงบ้างอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นารั่วก็ตรวจสอบปลา อะไรนะปลาตะโกกนะว่าอยู่หรือเปล่านะครับเห็นเขาว่าวันนี้เขาเอากลับด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ทำบุญนะครับ วันนี้ทำกินนะครับ <laughs> นี่ทำกินแน่ๆนะจะไปต้มเอาไปทอด แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็ตัวค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะเออครึ่งกิโลนี่ถือว่าแจ่มเลยล่ะอ่านะครับ ก็เดี๋ยวดูช่วงเวลาน้ำขึ้นกันนะว่า จะเป็นยังไงบ้างผลงานอีกสัก สองสาม ชั่วโมงของเรานะครับ สงสัยจะเพลียนะ ตอนนี้ก็ขอเวลาพักผ่อนก่อนนะ แต่ว่า ตาหลับนะแต่ว่าหูเนี่ยฟังอยู่ น้าหนวดเดาว่าอย่างนั้นนะ เออ นี่ครับ บรรยากาศมันดีเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ถึงตาจะหลับแต่หูฟังอยู่นะครับกิ้งเดียวเนี่ยลุกขึ้นเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพลียแล้วไง เฮ้ยแบบไหนวะเนี่ย บ่ายสามโมงแล้ววัยรุ่น บ่ายสามโมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็อย่างเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้สกอร์ก็แต้มเดียวของนารั่วนะครับ ตะโกกหนึ่งตัวเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน <laughs> ธรรมชาตินะ เสน่ห์ของมันก็คือตรงนี้แหละวันนี้เราก็ลองกันมีทั้งตีตะกร้อมีทั้งร้อยมาลัยนะมีร้อยมาลัยด้วยเออ <laughs> นะครับแต่ว่าน้าข้างๆหลายๆซุ้มก็เงียบเหมือนกันนะครับ เอออาจจะเป็นธรรมดาของธรรมชาตินะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นก็ ขึ้นเรื่อยๆนะครับน้ำขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มี ซุ้มข้างๆตรงนู้นมาใหม่เพิ่มเติมนะครับเห็นลงเป็น กุ้งสดน่าจะตี เอาประมาแน่นอนนะเออนะครับก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวคิดว่านะครับน่าจะกลับกันสักประมาณสี่โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางถึงกรุงเทพก็ประมาณใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนะครับชั่วโมงครึ่งอะไรนั่นแหละนะครับ ถึงบ้านจะได้ไม่มืดนะครับก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับอีกสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็จะเก็บเบ็ดกันแล้วนะครับ ถ้า มีตัวอาจจะโดนอีกสักตัวหนึ่งอ่าวันนี้น้ายังไม่ได้เลยเสียท่านะน้ารั่วเลยมันได้ไปตัวนึงแล้ว แต่วันนี้เงียบๆอยู่นะ อ่ะยังไงติดตามกัน อีกสักครู่หนึ่งอีกสักครึ่งชั่วโมงนะรอแป๊บหนึ่ง โอเควัยรุ่น วันนี้น้าหนวดกับน้ารั่วคิดว่าได้เวลาสมควรแล้วนะครับ
ว่าไง
อ่าวันนี้คงพอเท่านี้สี่โมงเย็นแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านอีกประมาณชั่วโมงกว่าสรุปวันนี้หมายธรรมชาติของเรา เฮ้ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ยังไง ใช่ดิ
ซุ้มข้างๆไม่มีใครได้เลยนะ
เออนี่ไงนี่ไง
เน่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 วันนี้ตะโกกตัวนี้เน่
ไซส์ใหญ่นะ
เนี่ยผลงานของน้าหนวดเขาเนี่ยจากนู้นซุ้มตรงนู้นไม่มีใครได้เลยนะ
โอ้ย
เออ
จริง
นะก็เดี๋ยวน้าหนวดเอ้ยใช่น้ารั่วเขาจะเอาไปทำอะไรเขาก็เรื่องเขานะครับ
เออ
น้าก็ดีใจเขาด้วยนะเดี๋ยวเขาได้ปลารอบนี้น้าก็แห้วไป
นะเงียบเงียบเหมือนเดิม
เงียบไปเมื่อกี้ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่เจอกันแล้วก็ทักทายกันนะครับยังไง เอฟ ซี ท่านไหนเจอน้าหนวดกับน้ารั่วก็ทักทายได้นะครับแต่อย่าสนิทมากนะครับ
อืม
กลัวเดี๋ยวจะเงียบเหมือนน้าสองคน <laughs> อ้าวยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมน้ารั่วมีอะไรฝากไหมสำหรับหมายนี้เออ
ก็สำหรับหมายนี้เป็นคือเป็นหมายที่ดีนะร่มรื่นแล้วก็บรรยากาศดีนะ
เนอะ
อ่าแต่แต่ว่าป้าเขาเห็นว่าเก็บสองรอบนะยายยายยายแช่ม
สองรอบยังไง
ก็คือว่ารอบรอบเช้าน่ะแกให้ถึงหกโมงแกว่างั้นนะ
อ๋อ อ๋อใช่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 
เออแล้วก็ใครที่มากลางคืนก็คือรอบเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถือว่าตีเป็นรอบเย็นไปมีแค่กะเช้ากะกลางคืน
เออ ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะ
นะครับ ก็ยังไงฝาก อ่านานะทั้งหลายนะครับมือใหม่มือเก่านะครับที่มาย่านแถวแถวบริเวณหลัง อ่านายาแช่มนี่แหละนะครับก็ช่วยกันรักษาความสะอาดสภาพแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็ยังไงหมายนี้ใครที่ไม่เคยมาเดี๋ยวน้าหนวดปักหมุดไว้ให้อยู่ใน description ใต้คลิปนั่นแหละนะครับก็ดูแล้วก็มาตามได้เลยคุณยายแช่มเนี่ยใจดีมากเลยนะครับ
ใช่ใช่
ก็รอบเช้าหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับแล้วก็รอบกลางคืนหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าเออประมาณนั้น
ถึงหกโมงเช้าอืม นะประมาณนั้นนะ
<laughs> อ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเนาะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ เอาดิ
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ